Honda City สตาร์ทรถด้วยรีโมทสมาร์ทคีย์นะคะ กดปุ่มล็อกรถ1ครั้งนะคะ ไฟจะกระพริบนะคะ จากนั้นกดปุ่มโฮค้างไว้จนไฟหน้ากระพริบ1ครั้งแล้วปล่อยนิ้วออกนะคะ เครื่องยนต์จะติดพร้อมเปิดเครื่องปรับอากาศโดยประตูรถยังล็อกอยู่นะคะ เมื่อเข้ามาในรถแล้วนะคะ ระบบจะเตือนให้เหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทอีกครั้งนะคะ เพียงเท่านี้รถของคุณก็พร้อมออกไปโลดแล่นทุกเส้นทางแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
Someone call a doctor, 'cause I'm catching something.
ซิตี้ 4 ประตูทุกรุ่นย่อยนะคะ โปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% ดาวน์ 25% ผ่อน 48 งวดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดมีงบประมาณเท่าไรก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้นะคะ